สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวขนม อ่า เป็นขนมแบบนี้ครับ เป็นมาร์ชเมลโล่เอ้ยใช่ นี่มีสองอันซื้อมาจากเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ แล้วผมจะมากิน อันนี้เป็นรสช็อกโกแลตสี ขาวกับดำครับ โอ้ยน่ากินมากเลยยืด เลย กันเลย สีดำ สีดำครับ รสชาติของสีดำนะครับ มีกลิ่นช็อกโกแลต รสชาติเหมือนช็อกช็อกโกแลตของจริง นะครับ ต่อไปเราจะมาลองชิมช็อกโกแลตสีขาวบ้าง นี่ครับช็อกโกแลตสีขาว สีสวย คล้ายๆสีดำนะครับ แต่มันรสชาติจะจืดออกมานิดนึงนะครับ เดี๋ยวลองมาอันนี้บ้างเลยนะครับ อันนี้มีหลายสีแต่มีแค่สองสีอุ้ยมีหลายสีเลยสามสีเหรอ เดี๋ยวมาลองสีครีมดูบ้าง มันสีไม่ออกแล้วเนี่ย กลิ่นหอมมาก สีชมพูครับ อุ้ยน่ากินเหมือนกันนะเนี่ยสีชมพูเนี่ย ขอดมหน่อย กลิ่นก็เหมือน คล้ายๆสตรอเบอรี่นิดนึง รสชาติก็จืดๆเหมือนไอ้รสช็อกโกแลตสีขาวอะครับ ต่อไปสีเหลืองครับ เกิด สีวันจันทร์วันเกิดผม เอา กลิ่นเหมือนออกกล้วยกล้วยแต่รสชาติก็เหมือนเจ้าตัวสตรอเบอรี่เลยนะครับ ต่อไปนะครับสีอะไรนะ สีฟ้า สีฟ้าหรือสีเขียวนะ ต้องถามใช่หมากฝรั่งไหมไม่ใช่ครับ นี่ครับต่อไปอันนี้สีชมพูใช่ไหม ดูก่อน ลองกินสีชมพูอีกครั้งละกัน เผื่อไม่แน่ใจ วิยืดได้ด้วย วิ ยังไงวันนี้ผัดก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้พัดด้วยนะครับ บ๊ายบาย